สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบกับรายการนุ้ยซ่าพาแซ่บอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินต้มปลาค่อใหญ่ค่ะมึงพี่น้องเต็มถาดจุ่มกลุ่มเลยโอ้เบิ่งค่ะ กินแขค่ะมื้อนี้กินแขพี่น้อง อืมใส่ไข่มดแดงนำเด้อค่ะนี่ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนำเด้อค่ะเด้อมาแซ่บๆนำกันค่ะ สดน้ำฮ้อนๆนะพี่น้องอืมอำลำอำลำลองคออืมไข่มดแดงพี่น้อง ใส่โออิชินำเด้อนี่ค่ะอืมสมจอมอืมข้าวเหนียวเหมือนเดิมจ้ำแจ่วอืมเบิ่งพี่น้องเนื้อปลาคอ ปลาคอตัวนี้ได้มาจากไสวัติ ขอบใจลูกชายนะคะ น้องเวทป้าเด้อลูกศิษย์ที่น่ารักไปอันซิดเบสได้พะนะพี่น้องก็เลยเอามาฝากคุณครูให้คุณครูอัดคลิปให้อืมหวานจ่วยๆอืมต้มปลาปลาคอใหญ่พี่น้องต้มปลาคอหมองแสบมันอยู่ตาเอ้ยอยู่อันแก้มเขาว่ะอืมพี่น้องเนื้อขาวจูนพูนสดใส่ไข่มดแดงพร้อมโอ้อืมอืมโออิชิอืม อื้อหือ อำลำ <laughs> นัวดีพี่น้อง สมมัน ใส่ใบอันนั้นน้ำตาค่ะนี่ผักติ้ว อืม ต้องไข่มดแดง อืม ผักติ้วพี่น้อง อืม ปลาคอ เนื้อขาวจูนพูน อืม แซ่บคักแซ่บคักพี่น้อง สดร้อนๆ ข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว อืม อืม ไข่มดแดง อืม สดเนื้อปลา อืม อืมก้าง